อ่ะโอเคนักเรียนนี่คือ ชั่วโมงแรกของเรานะ วิชา English 3 E 3212 นะ เป็นรหัสวิชาเข้ามาให้ถูกด้วยนะ ก็ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกหน่อย ครูก็เลยคิดว่าอัดคลิปนี่แหละแล้วลง YouTube นักเรียนจะได้กอกลับไปกลับมาได้ มีเวลาตอนไหนก็ค่อยมาดู แต่ว่าต้องส่งงานให้ตรงเวลาตามที่ครูกำหนดเนาะ มันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดแต่ว่าก็โอเค พอถูๆไถๆกันไปนะ โอเค My name is Teacher Oak. I'm nice to meet you. I'm nice to teach you for this semester. I want to meet you in the real school day นะครูอยากจะเจอพวกเธอมากในวันเปิดเทอม หวังว่าจะได้เจอกันเร็วนี้ โอเค ไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่า เทอมนี้เราจะมาเรียนโดยหนังสือนี่ Focus 2 Students Book แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีหนังสือไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้ก่อน ครูจะยังไม่เน้นใช้หนังสือมาก ครูจะใช้แค่ตรงนี้เป็นสื่อเล็กๆน้อยๆให้เธอได้เน้นทำจริง ให้ใช้เวลาไปกับการฝึกมากกว่า เพราะว่าตอนนี้เราไม่อยู่ที่โรงเรียนเนาะ โอเค เรามาเริ่มเรื่องแรก เรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับนี่เลย personality personality แปลว่าอะไร personality แปลว่าเกี่ยวกับบุคลิกภาพ personality adjective ก็คือคำ adjective ที่เกี่ยวกับบุคลิกภาพ adjective คืออะไร อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนอื่นเรามารู้คำศัพท์ก่อน เดี๋ยวครูจะอธิบายเพิ่มว่า adjective คืออะไร แล้วเธอจะร้องอ๋อ ดีกว่าอธิบายตอนนี้เนาะ โอเค Look at this word clever อยู่บ้านก็ออกเสียงตามนะ ทำท่าคุยนก คุยกับนก คุยกับไม้ คุยกับหมาไป เออ พ่อแม่ไม่ตกใจหรอก โอเค the first one clever clever แปลว่า ฉลาด number two funny funny ที่เราชอบพูดกันนะ funny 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 อ่ะ เออ ที่จริงมันออกเสียงว่า funny ใส่ความกระแดะ ใส่ความเป็นฝรั่งลงไป ถึงหน้าเราจะ นะ funny แปลว่า สนุกสนาน Next คำต่อไป interesting interesting ไม่ได้ออกเสียงว่า interesting นะ เขารวบเสียงเลยนักเรียน interesting interesting แปลว่า น่าสนใจ คำต่อไป kind kind แปลว่า คันเหรอ ไม่ใช่ อันนั้นภาษาลาว kind แปลว่า ใจดี Teacher Oak is very kind. ครูโอ๊กใจดีมาก <laughs> คำต่อไป ได้ยินบ่อยไหมแบบเป็นคนคิดเชิงบวก thinking positive คิดอะไรให้มันแบบเชิงบวก ไม่ใช่ไปบวกกับแบบต่อยตีกันนะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ บวกนี่คือแบบดีอ่ะ เออ positive ออกเสียงครับ positive positive นะ แปลว่าเชิงบวก ต่อมาครับ อ่านว่าอะไร ใช่อ่านว่า Boeing ป่ะ ไม่ใช่ อันนั้นมันเครื่องบิน Boeing นั้นเป็นยี่ห้อเครื่องบิน อันนี้ boring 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 แปลว่า น่าเบื่อ For the example, my class is very boring. โอ้โห วิชาของฉันอะโคตรน่าเบื่อเลย จริงไหม ต่อไปครับ มีบวกก็ต้องมีลบ คำนี้คำว่า negative negative. My friend, he is very negative. เพื่อนของฉันเนี่ย negative มาก ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ชอบไปลบตัวเลขนะหมายถึงว่าลบในนี้คือความคิดลบๆ การกระทำความคิดคำพูดแบบลบไปหมดเลยแปลว่าเชิงลบนะคำนี้ ต่อไปคำนี้เราได้เห็นตั้งแต่เด็กๆแล้ว จริงคำพวกนี้เราเห็นบ่อยมาก แต่นี้ครูมาทวนให้เนาะ เพราะว่าคำพวกนี้เราจะไปใช้ในบทอ่าน reading ในเรื่องในคาบต่อไป โอเคคำนี้ serious อย่าลืมตัว s serious serious แปลว่า ตึงเครียด หรือจริงจังก็ได้ My father, he is very serious. พ่อของฉันเนี่ยเป็นคนที่แบบตึงเครียดมาก จริงจังมากคำต่อไป ตรงข้ามกับคำว่า clever clever แปลว่าฉลาด เพราะฉะนั้น stupid คำนี้ออกเสียง stupid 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 แปลว่า โง่ ต่อไป next เห็นไหมมีคำว่าอะไร un แล้วก็มีคำว่า kind เห็นไหมมันเหมือนคล้ายๆกับคำนี้เลย kind มันแปลว่าใจดีใช่ไหมเติม un เข้าไป un ในที่นี้แปลว่าไม่ ที่จริงตัวมันไม่มีความหมายเลย มันจะมีความหมายก็ต่อเมื่อเอาไปไว้ข้างหน้าคำนะคำใดคำนึง ไม่ใช่คำนามนะพูดผิด อย่างเช่นคำนี้ kind แปลว่าใจดี เป็น adjective พอเติมคำว่า un ปุ๊บแปลว่า อะไร ใจไม่ดีใจบ่ดีเลยไม่ใช่ใช่ไหมแปลว่า ใจร้ายเออทีนี้คำพวกนี้ครูบอกไปแล้วว่ามันเป็นคำ adjective adjective มีหน้าที่อะไร adjective ตามด้วย noun noun คือคำนาม คำนาม เช่นอะไร คน human สัตว์ animal cat dog bird whales อะไรอย่างเงี้ย ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของสถานที่ school โรงเรียนก็เป็นคำนาม ชื่อคนได้ไหม ได้ ประยุทธ์ โอ๊ก ตูน อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นคำนาม เป็นชื่อนะ adjective มีหน้าที่ไปขยายคำนาม อย่างเช่นคำว่า boring ครูเติมเข้าไปเป็น boring ตามด้วยสมมติ subjects ที่แปลว่าวิชา boring subjects วิชาที่มันน่าเบื่อ ต่อมาตรงนี้ครูเขียนผิดแก้นิดนึงนะแป๊บนึงนะมาแล้ว verb to be ตะกี้เป็นอะไรนะครูอธิบาย adjective ตามด้วยคำนาม ทีนี้ adjective เราสามารถเอาไปไว้ด้านหลังของ verb to be verb to be คืออะไร is am are เคยได้ยินตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมเดี๋ยวครูอธิบาย ก่อนอื่นที่เราจะไปอธิบายว่า adjective คืออะไร มีหน้าที่ไว้ทำอะไรบ้างอย่างละเอียดนะ เรามาลองมาทำตรงนี้ก่อน ระหว่างเราดูไปเนี่ย แล้วก็คิดในใจก็ได้ หรือว่าไปหากระดาษมา เอามาเขียน เอามาจดนะคำศัพท์ที่ครูให้ไปตะกี้ เอามาจด เอามาเขียน แล้วเธอก็นี่เลย จับคู่ เขาบอกว่า show what you know โชว์ซิว่าเธอรู้อะไรบ้าง Number one, match adjectives 1 to 5 with their opposites. Opposite แปลว่า ตรงข้าม เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาให้ทำอะไรครับ Match แปลว่าจับคู่ จับคู่ adjective ที่มันมีความหมายตรงกันข้ามกัน ตัวอย่างเช่น for the example, clever แปลว่า ฉลาด เพราะฉะนั้นเราต้องไปหาคำที่มันตรงกันข้ามกัน ตัวอย่างเช่น เขาให้เฉลยมาแล้วว่า D ก็คือคำว่า stupid stupid แปลว่า โง่ เพราะฉะนั้น clever is opposite with stupid Clever มีความหมายตรงข้ามกับคำว่า stupid clever แปลว่าฉลาด stupid แปลว่าโง่ อ่ะ ทีนี้ลองทำดู อ่ะ โอเค Funny opposite with serious. Funny แปลว่าสนุกสนาน serious แปลว่า ตรึงเครียด จริงจัง Interesting แปลว่า น่าสนใจ ตรงข้ามกับคำว่า boring ที่แปลว่า น่าเบื่อ Number four, kind ที่แปลว่า อย่าไปจำว่าคันนะ ใจดี เออ kind ใจดี ตรงข้ามกับโอ้ข้อนี้ง่ายมากเลย Unkind ใจร้าย And the last one, number five, positive เชิงบวกตรงข้ามกับ yeah, negative ไม่ยากเลยใช่ไหมอ่ะ โอเค ทีนี้เรามาดู การวาง adjective ไว้ในที่ต่างๆ ในประโยค เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกเขียนกัน เพราะฉะนั้น 1. เธอต้องเตรียมสมุดก็ได้ ถ้ามีสมุดเหลือจากเทอมที่แล้ว หรือก็กระดาษรายงานหรือกระดาษเอามาเขียน เพราะครูจะมีให้เธอส่งงานนะ งานครูจะไม่ไปสั่งใน Google Classroom แต่งานครูจะสั่งในคลิปนี่แหละ เพราะว่าถ้าใครไม่ดูคลิป ก็จะทำไม ไม่รู้ว่าครูให้ทำอะไรนะ โอเค adjective ตามด้วยคำนาม คำนามก็คือ ตัวอย่างเช่นอันแรก a positive person person เป็นคำนาม เป็น noun แปลว่า คน บุคคล a positive person อ่ะสมมุติถ้าเราตัดคำว่า positive ออกไปเนี่ย มันจะมีแค่คำว่า a กับ person a person แปลว่า คน บุคคลหนึ่งคน a ใช้กับคำนามที่ไหมมีแค่หนึ่งหนึ่งจำนวนจำไว้เลยว่า a เท่ากับ1อ่ะ a person คนหนึ่งคน แต่พอเราเติม positive ไว้ข้างหน้าคำนามปุ๊บ มันจะแปลว่า คนที่ทำไม เชิงบวก มีความคิดบวกหนึ่งคนต่อไป the writer writer แปลว่า นักเขียน the มันไม่มีความหมายในตัวมัน แต่ถ้าเราเอามาใช้ปุ๊บ มันจะเป็นคำที่เจาะจง เดี๋ยวจะบอกว่าเจาะจงอย่างไรอ่ะ the writer เติม clever ไว้ข้างหน้าเป็น the clever writer อันนี้ไม่มีตัว A นะ โทษโทษโทษครูพิมพ์ลั่น ตัดตัว A ออกปึ๊บ ง่ายนิดเดียวเอออ่ะ โอเค the clever writer นักเขียนที่เป็นคนที่ทำไมฉลาด อันนี้ง่าย a kind teacher ครูที่เป็นคนที่ทำไม ใจดี job แปลว่า อาชีพ the serious job อาชีพที่มันทำไม ตึงเครียดจริงจัง ตัวอย่างเช่นอะไร the doctor เครียดไหมช่วงนี้โควิด -19 เห็นไหมหมอเครียดเราก็เครียดไม่ได้ไปไหน โอเค movie ก็คือภาพยนตร์ a boring movie ก็คือภาพยนตร์ที่มันทำไม โอ้ยน่าเบื่อ หลับตั้งแต่ต้นเรื่องละนะป๊อปคอร์นหมดตั้งแต่ 5 นาทีแรกหิว เบื่อด้วย ทีนี้มาดูตัวอย่าง อันนี้แค่เป็นกลุ่มวลีใช่ไหมทีนี้มาเป็นประโยคเลย เห็นไหมมันตรงกันคำนี้ a person sorry a positive person Joe ตัวอย่างเช่น Joe is a positive person Joe เป็น เห็นไหม is มาแล้ว is am are แปลว่า เป็นอยู่คือ แต่ตรงนี้อย่าไปสับสนกับที่ครูบอกนะว่า adjective เอ้ย verb to be ตามด้วย adjective อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้เรายังโฟกัสอยู่ที่ adjective ตามด้วยคำนาม Joe is a positive person Joe เป็นคนที่ทำไม เชิงบวก มีความคิดเชิงบวก ต่อมา the clever ตัดตัว A ก่อน โอ้ยน้องครู ครูโอ๊กเอาอีกแล้ว เบลอ เบลอว่ารักแถบ ตัด A ก่อน อายจุง The clever writer is J.K. Rowling นักเขียนที่ฉลาดเนี่ยคือ J.K. Rowling รู้จักไหม เขาแต่งเรื่อง Harry Potter Teacher Oak is a kind teacher. Teacher Oak คือครูที่ใจดีต่ออะไร ต่อมา The serious job ครูแต่งประโยคว่า A businessman is the serious job โอ้โห อาชีพนักธุรกิจเนี่ย เขาทำไม เป็นอาชีพที่ตรึงเครียด ต้องคิดตลอดเวลา ต้องลงมือทำนะ ตลอดเวลา ต่อไป A boring movie makes me fall asleep. โอ้โห ภาพยนตร์ที่น่าเบื่อ มันทำให้ฉัน fall asleep ง่วงเลย ทีนี้มาดูแบบที่ 2 การใช้ adjective แบบที่ 2 เอา verb to be ไว้ข้างหน้า แล้วตามด้วย adjective ตัวอย่างเช่น My COVID-19 testing testing แปลว่าอะไร การตรวจสอบ การทดสอบใช่ไหม COVID-19 testing ก็คือสมมุติว่าเราเนี่ยโอ้สงสัยว่าโอ้กูสิป่วยบ่เนาะเข้าไปโรงพยาบาลใช่ไหมกำเงินไป 2-3 หมื่นไปตรวจ My COVID-19 is ตัวนี้ทำไมครูถึงทำเป็นตัวสีเขียว เพราะมันคือ verb to be My COVID-19 testing is not positive. Positive เชิงบวก โควิด-19 การตรวจสอบโรคโควิด-19 ของฉันเนี่ย is not ไม่ได้เพราะ not แปลว่าไม่ใช่ไหมไม่ได้เป็น positive ไม่ได้เป็นบวก แสดงว่าปลอดภัยไหม ปลอดภัย ถ้าเป็นบวกปุ๊บแสดงว่าเธอน่ะติดโรคโควิดทันสมัย โอเค อันนี้ความชอบส่วนตัว The new Lomosonic song อ้าว ลืมตัว s apostrophe ต้องมี s โทษนะ อันนี้เขียนผิด แก้สิ นี่แหละแก้สดๆแหละนักเรียน มีหลอนบ้างอะไรบ้าง อ่ะ โอเค The new Lomosonic song เพลงใหม่ของวง Lomosonic is interesting เพลงที่ใหม่มาทำไม น่าสนใจ เห็นไหม อยู่หลัง verb to be ได้ ตูน and ต้น are unkind ตูนกับต้นเป็นประธานของประโยคนะครับ are เป็นคนที่ทำไม ใจร้าย ตูนคำว่า unkind เนี่ยไปขยายคำว่า ตูนและต้น ตูนกับต้นเป็นคนที่ใจร้าย COVID 19 situation is คำนี้ situation แปลว่าสถานการณ์ สถานการณ์โรคโควิด -19 เนี่ย is very serious in America สถานการณ์โควิด -19 ซีเรียสมาก ตรึงเครียดมากในประเทศอเมริกา ได้ดูข่าวไหมที่ว่าเขามาประท้วงให้ยกเลิกล็อกดาวน์ครูไปดูใน IG ฝรั่งเงี้ย บางทีเขายังมานั่งกันอยู่ในสวนสาธารณะ โอ้โห แบบเป็นร้อยอะ สมควรอยู่แล้วที่มันจะโอ้โหติดเชื้อเยอะนะ เพราะว่าเขาปล่อยปละละเลยนะ เราก็ต้องระวังตัว โอเค next I am funny เห็นไหมคำว่า funny คำนี้ว่าสนุกสนานไปขยายคำว่า I ก็คือฉันเป็นประธานของประโยค เป็นคนที่กระทำบางสิ่งบางอย่างในประโยค I am funny with my crew crew คำนี้แปลว่า เหมือนคำว่า gang เหมือนคำว่า group เหมือนคำว่า team อ่ะ crew กลุ่มก้อนของฉันอ่ะ ก๊วนของฉันอะไรเงี้ย ฉันเป็นคนที่สนุกสนาน เมื่อทำไมอยู่กับก๊วนของฉันทีนี้มาทวนหน่อย verb to be ประกอบไปด้วย is am are ทีนี้เรามาทวนการใช้หน่อย I เราใช้ am you we they you แปลว่าคุณ we พวกเรา they พวกเขา เราใช้ are ส่วน he แปลว่า เขาผู้ชาย เขาผู้ชายคือคนที่ไม่ได้อยู่ในวงสนทนาที่เป็นเพศชาย สมมติเราพูดถึงเพื่อนผู้ชายของเราคนนึง สมมติถึงอ่ะไอ้ต้น ไอ้ต้นไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้ แต่เราพูดถึงต้น เราแทนชื่อต้นด้วยคำว่า he he ใช้กับ is she ก็พูดถึงคนที่ไม่ได้อยู่ในวงสนทนาใกล้ๆกันเนี่ย ที่เป็นเพศหญิง she is it เราใช้กับสิ่งของสัตว์สถานที่ที่มีหนึ่งจำนวนเป็นเอกพจน์ ตัวอย่างเช่น a dog เราพูดถึงหมาที่ไม่ได้อยู่ตรงเนี้ย แต่เราไม่พูดว่า a dog ได้ไหม ได้ เราใช้คำว่า it เข้าไปแทน it เราใช้กับ is จดด้วยนะ ตรงนี้สำคัญมาก เดี๋ยวครูจะเอาสไลด์เนี้ยไปแปะไว้ เธอสามารถปริ้นออกมาได้นะ ไว้อ่าน โอเค This is your homework. Write 10 sentences. เขียน 10 ประโยค with adjective of personality เขียน 10 ประโยคด้วย adjective ที่เกี่ยวกับบุคคล บุคลิกภาพทำไมถึงครูถึงทำไมให้เขียน ครูไม่ให้นักเรียนพิมพ์ใน Word นะ เพราะครูต้องการให้เธอเขียน เอาปากกาเนี่ยมาเขียนใส่กระดาษ เพราะว่าอะไร การเขียนทำให้สมองเราทำงานมากกว่าการพิมพ์นะ แต่บางงานบางอื่นครูอาจจะให้พิมพ์ก็ได้นะ แต่วันนี้ครูให้เธอเขียนก่อนนะครับ โอเค ตัวอย่าง adjective ตามด้วยคำนาม เวลาแต่งก็อ่ะง่ายๆเลย เอาประธานขึ้นมาก่อน ประธานคือคนสัตว์สิ่งของสถานที่ ในที่นี้ครูยกตัวอย่างคำว่า Nan Nan เป็นชื่อผู้หญิงนะ Nan ตามด้วย verb ตรงนี้ครูใช้คำว่า is แปลว่าเป็น Nan is the beautiful woman คำนี้ beautiful เราโหเราเรียนตั้งแต่อนุบาลแล้ว beautiful แปลว่าสวยคำว่า beautiful ไปขยายคำว่า woman Nan is a beautiful woman. ประธานคำกริยา ตามด้วย นี่เลยคำนามวลีตรงนี้ a beautiful woman Nan คือ subject ประธานของประโยค is คือ ตรงนี้เป็น verb to be ตามด้วย adjective แล้วก็ตามด้วยคำนาม เห็นไหมครูจะแบ่งเป็น 3 ก้อน 3 ก้อนหลัก นักเรียนก็ลองเนี่ยแต่งเป็นจากชื่อแนนเป็น the doctor เป็นคุณหมอก็ได้ The doctor is very busy คุณหมอตอนนี้ยุ่งมากนะ เดี๋ยวครูจะเอาคำศัพท์ที่นอกเหนือจากที่สอนตะกี้ แปะลิงก์ไว้เธอจะได้เข้าไปดูไปเลือกใช้นะเอามาแต่งประโยคจะได้มีตัวเลือกที่หลากหลาย โอเคต่อไป verb to be ตามด้วย adjective ครูให้แต่ง10ประโยคใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเธอจะใช้แบบไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น adjective แล้วก็ตามด้วยคำนามหรือ verb to be ก่อนแล้วค่อยตามด้วย adjective แล้วแต่เลย นะแต่ให้ครบ10ประโยคเขียนส่ง ถ่ายรูปมา โอเคถ่ายรูปมาแล้วก็ส่งเข้ามาใน classroom ของครู For example ตัวอย่าง five researches sorry five researches การวิจัยเนี่ย5งานวิจัยเนี่ย เห็นไหมสังเกตไหม มี5เป็น plural เป็นพหูพจน์ เติม es ที่คำนามตรงนี้ด้วย ตามด้วย verb to be และแน่นอน ในแบบนี้เราใช้อะไร verb to be ตามด้วย adjective ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตามหลังมาก็ต้องเป็น adjective boring ในที่นี้ครูใช้คำว่า boring ที่แปลว่าน่าเบื่อ five research sorry คำนี้ทุย five research โอ้ยทุย five researches are boring so much งานวิจัย5งานเนี่ย มันน่าเบื่อไม่ได้เบื่อธรรมดานะน่าเบื่อมาก มาดู five researchers เป็น subject เป็นประธานของประโยค ตามด้วย verb to be ในตรงนี้เธอก็เปลี่ยนก็ได้แล้วแต่เธออยากจะใช้อะไรอันนี้เป็นตัวอย่าง ตามด้วย adjective ส่วน so much เป็น complement ที่เพิ่มเข้ามา ขยายให้มัน ดูกิ๊บเก๋ยูริก้ามากขึ้นนะให้มัน meaningful ให้มันมีความหมายที่มันมากขึ้นนะ โอเคนี่คืองาน Write 10 sentences with adjective of personality ให้เขียน10ประโยคด้วยการใช้ adjective of personality ก็นี่แหละ ใช้ vocabulary ให้ใช้คำศัพท์ที่ครูได้สอนไปเมื่อต้นคาบนะ แล้วเดี๋ยวครูจะเอาลิงก์ให้เธอ ไปเสริมว่า นอกเหนือจากที่ให้ไปตะเกีย boring clever มีนอกเหนือจากนี้เธอก็เลือกมาใช้ดู เขียน10ประโยค ส่งใน Google Classroom ภายในวันพุธนี้โอเค คาบนี้ก็มีเท่านี้แหละ ถ้าอยากจะไปทวนคำศัพท์ ต้องให้ครูทวนเหมือนในห้องไหม ไม่ต้อง เอานิ้วกดก backward กลับไป โอเค See you next time. Thank you. Bye bye.